สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่กันที่ วัดลำกระดาน ซอยนิมิตใหม่ หกสิบหก นะคะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมากราบไหว้ บูชาหลวงปู่เมฆนะคะ เทพเจ้าสยบ งูนะคะทุกคน เป็นเกจิชื่อดังนะคะ หลวงปู่เมฆ วัดลำกระดาน ขอได้ดั่งใจหวัง เพียงแค่มึงนึกถึงกู มึงก็จะสำเร็จ จะอยู่ทางด้านหน้าเลยนะคะทุกคน สำหรับที่กราบไหว้สักการะบูชาหลวงปู่เมฆนะคะ ก็จะมีเทียนหนึ่งเล่มและก็จุดธูปห้าดอกนะคะ เพื่อบูชาหลวงปู่ สำหรับคนที่จะบนบานนะคะ ก็จะอยู่ที่จุดธูปเก้าดอกนะคะทุกคน คาถาบูชาหลวงปู่เมฆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน ก็จะได้ดั่งใจหวังสมปรารถนานะคะ ขอแค่ให้เรานึกถึงหลวงปู่เมฆนะคะทุกคน สังขารของท่านนะคะ ก็จะอยู่ด้านในโบสถ์นะคะทุกคน หลังจากที่เรากราบไหว้สักการะบูชา พระศรีวลีนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ เป็นที่จุดธูปบูชาหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปกราบ สังขารของหลวงปู่ด้านในโบสถ์นะคะทุกคน สังขารของท่านนะคะจะบรรจุอยู่ ในโลงแก้วด้านหน้าของเรานะคะทุกคน จากที่ได้ อ่านแล้วก็ฟังประวัติของท่านมาคร่าวๆนะคะ ท่านได้เป็นเกจิชื่อดังนะคะ ฉายาสยบงูนะคะ ซึ่งได้มีชาวบ้านเล่าว่า ท่านไปนั่ง ธุดงค์นะคะ แล้วก็มีงูเข้ามา ท่านได้เอาปลัดขิกนะคะ ใส่ งูเห็น งูก็ อ่อนระทวยลงนะคะ เหมือนไม่มีแรง แต่ว่างูไม่ได้ เสียชีวิตนะคะ แต่ว่างูมันอ่อนแรงลงนะคะทุกคน จากนั้นมานะคะ ท่านก็กลายเป็นเกจิชื่อดังทางด้านสายปลัดขิกนะคะ สำหรับใครที่อยู่ใกล้นะคะ วัดนี้นะคะก็อยู่ในเขตกรุงเทพนะคะ เขตมีนบุรีของเรานั่นเองนะคะทุกคน ก็สามารถเข้ามากราบสักการะบูชา หลวงปู่กันได้นะคะ ใกล้ๆกรุงเทพนะคะทุกคน เรามา เสี่ยง เซียมซี ดูดวงกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดทอง ติดพรองพระนะคะ
ขออนุญาตก็ถ่ายด้วยนะครับ
เพื่อ เป็นสิริมงคลนะคะทุกคน แล้วเราก็เดี๋ยวจะพา
เพื่อเป็นสิริมงคล
คุณผู้ชมนะคะ ไป
ศีลสัง
เสี่ยงโชคนะคะ งวดนี้ด้วยนะคะทุกคน
แรกแรกของผม
อยู่ทางด้านหน้านะคะเดี๋ยวจะ
แรกที่เคยเข้ามาแล้วผมไม่ได้กราบ
ล้วงไหลุ้นโชคด้วยนะคะ แล้วก็จะพาทุกคน
กลับมา
ชม
ครั้งหนึ่ง
บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ
ได้สมใจปรารถนาแล้วครับ ได้มากราบไหว้
บริเวณใน รอบโบสถ์ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวจะให้ไกด์บอยนะคะ เป็นคนล้วงไหนะคะทุกคน มาค่ะ เลขแรกค่ะ เลข เจ็ดนะคะทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานมาลุ้นต่อเลขที่สองนะคะ เลข เลขเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ มาเบิ้ลหรือเปล่านะคะงวดนี้ เลขที่สามเป็นเลขเก้านะคะทุกคน เลขเก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะคะทุกคน สำหรับใครที่ได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอให้บารมีหลวงปู่นะคะ ให้ทุกคน มีความสุขความเจริญและก็โชคลาภนะคะทุกคน สาธุค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ชม รอบๆวัดนะคะว่า บรรยากาศเป็นแบบไหนบ้างนะคะทุกคน ทางด้านนี้จะเป็นทางด้านหน้านะคะ ที่สำหรับกราบไหว้จุดธูปของหลวงปู่นะคะ นี่ค่ะสถานที่บริเวณรอบวัดนะคะ ก็จะเป็นมีสระน้ำนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะคือผุพังไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่าฝนตกนะคะ พายุเข้านะคะชำรุดหมดเลยนะคะทุกคน